งวดหน้าเอาใหม่อ๋อ
อ่ะ
ครับผม
นะครับใคร สวัสดี FC ครับใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะคลิปนี้อาจารย์ก็จะบอกต่อเลยนะครับสำหรับ 16 สิงหาอ่ะกราบสวัสดี FC ทั่วประเทศนะครับเนาะ
ลุ้นต่อนะครับ 16 สิงหา
คลิปนี้ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญร่วมกันใครกดไลค์กดแชร์ถูกรางวัลที่ 1 อาจารย์จะบอกต่อเลย 16 สิงหานะครับใครจะสู้ต่อไปด้วยกันก็ดูนะครับใครไม่สู้ต่อด้วยกันก็เลื่อนผ่านก่อนนะครับเนาะสำหรับผลประกอบการงวด 1 สิงหาคมนะครับเนาะต้องบอกตามตรงว่า เข้าแต่ไม่ได้เงิน นะครับเข้าแต่ไม่ได้ตังค์เพราะอะไร อาจารย์ให้ 87 89 79 85 เลขที่ออก 852 ถ้าเป็น 285 ได้เงินถามว่ามาไหม มาเลยแหละ85นี่มาเลยแต่มันไม่ได้เงินปูคือหยังเพราะว่า มันเป็น852ถ้ามันเป็น285 258ได้เงินถ้าอยู่คู่หลัง เลขวิ่งเข้ากลับมาเข้าเรียบร้อยสำหรับสายวิ่ง ตามฉายาที่บอกว่าเจ้าพ่อเลขวิ่ง เจ้าพ่อเลขวิ่งให้5งวด หลุดแค่งวดเมื่อกี้สำหรับเลขวิ่งงวดนี้กลับมาเข้าแล้วเพราะว่าซื้อเอียงก็ได้ขอให้มี8แล้ว4คู่ที่ให้87 89 79 85 85นี่ถือว่ามาแต่ แบบนี้บ่ได้เงินพี่น้องห้ามดีใจเพราะมันไม่ได้เงินนะครับเพราะถ้าเป็น285สิโอเคอยู่ถามว่าเสียดายบ่เสียดายแหละเจ็บใจอีกแล้วเป็น2รอบแล้วรอบที่แล้วที่โดนแบบนี้เหมือนงวดนั้นให้อะไรนะมาจังสี่ล่ะ งวดนั้นนะ งวดใดวะ งวดนั้นก็มาจังสี่ล่ะแต่บ่ได้เงินนี่เป็นจังสี่มาตลอดเลย เสียดายพี่น้องเอ้ยเจ็บใจแล้วก็เสียดาย เสียดายแห้ง เสียดายถือว่าเข้านะแต่ไม่ได้เงินห้ามแถ ผมบอกว่าเขาอยู่พี่น้องแต่มันไปคู่หนามันบ่ได้เงินแถบ่ได้แถบ่ได้ เดี๋ยวจะปล่อยต่องวดหน้าใครที่ยังรักกันก็ ค่อยตามนะครับใครที่คิดว่า เหนื่อยแล้วเราพักก่อนนะครับถ้าดวงเราลนเกินไป มันจะไม่สำเร็จนะจิตใจตอนนี้มันแต่ว่างวดนี้ดีกว่างวดที่แล้วนะกำลังใจอาจารย์ดูสีหน้างวดที่แล้วนี่ผมหน้าบูดเลยผมแบบไม่อยากว่าน้ำไผ่ผมไล่เมื่อเหมือนเลยมือนั่นแต่มือนี่ก็คืออารมณ์ดีเพราะว่าอย่างน้อย8เราเห็นแปลว่าเลขวิ่งเรากลับมาแล้วสูตรเริ่มทำงานแล้ว มันจะคล้ายช่วงนั้นที่0 ล้านเปอร์เซ็นต์เราหลุดใช่ไหมแล้วงวดต่อมาเรากลับมาเข้ารูดเข้าวิ่งก่อนแล้วเราจะมาเข้าเจาะทีหลังแต่นี้ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับเป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลอาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเนาะ เงินอยู่ในกระเป๋าของเราไม่ซื้อไม่เสียเงินเด้อพี่น้องเด้ออ่ะกดแชร์ครับไปต่องวดหน้าผมขอเวลาคำนวณแป๊บงวดหน้าผมเปรยๆไว้เลยว่ามี1
อืม
มันออก
เปยไว้มีหนึ่งครับ
อ่ะงวดหน้าเปรยๆไว้ว่ามี1กับ0มี1กับ0งวดหน้านะครับชอบไหมใครชอบ1บ้างครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสู้ๆค่ะอาจารย์ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ YouTube ตัวไหนนี่ ป๊าดเพจขึ้น2,000 กว่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับทุกช่องครับ ขอบคุณครับเตรียมปากกากระดาษหน่อยทุกคน บ่เว้าโดนเด้อมันสิถือดา บ่ถือหักบ่พอบ่ถือเลขอีก เอ้ยอกหักจากน้องปลายแล้วก็ยังบ่ถือเลขอยู่ข่อย
เจ้าเฮ็ดผิดคายอ้อบ่อ้าย
ใครเฮ็ดผิดใครออกวะอยู่นี่ ผู้ใดเฮ็ดผิดใครบ่บ่โจ
เจ้าของสำนักเลย
ข่อยน่าจะเฮ็ดผิดใครออก
น่าจะเจ้าของสำนักแน่ๆเลย
เออ
ฝากถึงบอสโจอาจารย์นัทจี้ทำผิดใครอ้อก็เลยบ่ถือเลข แล้วสิมาเหม็นเด้แล้วยังเบิ่งอันเหม็นข่อยดูอยู่ ข่อยไปเบิ่งหลายรอบแล้วเด้อบอสอ่ะ ทุกคนเสียดายไหม
บ่เป็นหยัง มันฮ้อนซะเลย
เสียดายบ่85เสียดายไหมใครซื้อ85บ้าง เสียดายบ่ เสียดายบ่ คือตอนนี้เมื่อยแห้งเมื่อยแห้งพี่น้องได้ซื้อ85บ่เมื่อยแห้งเมื่อยแห้ง เมื่อยอกเมื่อยใจเมื่อยหลายเด้อ แบกรับความหวังคนไว้เกือบประเทศพอคนเบิ่งคลิป6.2 ล้านนะ6.2 ล้านนี่ถือว่าโคตรเยอะเลยแบกรับความหวังคนไว้ เยอะขนาดนี้ งวดนี้ไม่เสียใจเท่างวดก่อน งวดก่อนนี่โคตรเสียใจเลยเพราะอะไร เลขวิ่งกับว่ามาตัวรูดกับว่ามาบอกไก่จักเม็ด แต่งวดนี้นะอย่างน้อย8มา85มา แต่ไม่ได้เงิน ใครที่อยู่ในวงการจะรู้ว่ามันเข้าแต่ไม่ได้เงิน คอยบอกจักเทื่อละปูชอบไปคู่หน้าตลอดเลย ถ้ามันออก285นี่มันกับเพราะอะไรอยู่เพราะหยัง89กับ79มันอัน เป็นยังสี่ตลอดเลย งวดหน้าสิคอยเฮ็ดจังไหนเนาะ คอยสิบนจังไหนยังสิขึ้นแห้งนี่ สิบนหยังล่ะบัดนี้ เอาจักไดเนาะมันจะเอาจังไดวะมันยังสิอยู่มันยังสิอยู่อ้ายเฮ็ดจังไดดี ฮะ คิดบ่ออกหรอกปูแต่ว่ามื้อนี้เคลียร์ของออกหมดแล้วเดี๋ยวจัดให้ใหม่เหมือนอ่ะ ขอคำนวณแป๊บหนึ่งครับขอเวลา2 นาทีนะครับในการคำนวณ
บนแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรตัวครับ ปู
811เล่ามากันให้ผมเป็นตลกเนี่ยปัญหาเล่า สิไปทำหน้าข้าว่าให้ไปเลยเห็นบ่ไก่เลย จนผมเลยกลับมาบ่นเป็นกระเทยน่ะเขาเลยเนี่ย ผมมาบ่นเป็นเจ้หงนั่นนี่เลขจะกลับมาเนี่ย
เกี่ยวหงเกี่ยวกอบบ่
แห่มาละบ้านสามัคคีผุดว่าเฮาอยู่811อ่ะขอผลรางวัลหน่อยครับขอผลรางวัลรางวัลที่1ครับพิมพ์มา ขอผลรางวัลรางวัลที่1ก่อนอื่นนะครับใครคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์วันนี้เดี๋ยวอาจารย์และแอดมินทีมงานจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์
811852
นะครับผมขออวยพรให้คนที่ให้กำลังใจในวันนี้ ขอให้พี่ๆงวดหน้า ปูสุกใส่ให้ถือ3ตัวตรง2ตัวล่างน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อขออวยพรให้ขอบคุณนะครับพี่ๆถือว่าดีมากนะผมขอบคุณมากๆเลย
ตากเอาอยู่ตรงนี้
นะครับ ส่วนใครที่ด่าวันนี้ไม่โต้ตอบครับวันนี้พอแล้ววันนี้ไม่หงุดหงิดแล้วก็จะไม่ด่าไม่สวนกลับนะครับเนาะชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่บล็อกแล้วแต่จะด่าครับเพราะว่าวันนี้อารมณ์ดีนะครับ
ไม่ดิแสบเด้
นอนบ่หลับดอกงูเจ้านอนบ่หลับดอก85นอนบ่หลับนอนบ่หลับนอนบ่หลับดอกเนี่ยนอนบ่หลับจักคน85ไผกับข่อยว่า85หมดเลยอยู่นี่มันบ่ได้เงิน
ไปว่าวันที่ 8 ไปวะ คือกันกับข่อยแล้วว่าติเนาะ
สิว่าให้ฟังเด้อ เมียข่อยฮู้ถือด่าเด้เนี่ยบ่ถือ 2 งวดแล้วเนาะ
ไม่รู้มันเป็นเหนียวต้นเลย
วิ่งก็บ่ได้วิ่งงวดนี้นะ แต่ว่าผู้ใดสายวิ่งอ่ะได้ไปยินดีน้ำครับสำหรับสายวิ่ง5งวดเข้าไป4นะครับเลขวิ่งอ่ะ811852ใช่ไหม811852
น่าจะมีมันถึงหน้า
นี่อีกตัวนึงอ่ะที่ผมเขียนไว้เห็นบ่งวดก่อน085ผมเก่ามาเด้เห็นบ่ เห็นบ่
อืม
เฮ้ย อ่ะ811852 811852แล้วก็ล่าง
เอาใหม่เอาใหม่ครับสู้ต่อไปครับ สู้สู้ลูกป้าซื้อจ้า
คำนวณนะครับคำนวณอยู่นะครับตอนนี้
อะไร 50 บ่
50
50หรือ05
50ครับ
50เนาะ
50ตอนนี้กำลังคำนวณนะครับ
คนคือเบิ่งข่อยหลายแต่มื้อนี้หลายของงวดก่อนอยู่งวดก่อนคนเบิ่ง
เสียไปแล้ว
เอาใหม่จ้า
ทาย
1,300
ไทยมาล่ำ
อาจารย์
ตัว
นะ
ใส่กูปู
ขอบคุณครับสาวสุกินแซ่
แปลว่าคนกลับมาศรัทธาแล้วเนี่ย
แล้วก็ไทยมาล่ำ
บพาเพลินครับ
ไอ้งวดก่อนคนเบิ่ง 1,300ว่ะ
เตรียมไว้ไทยมาล่ำ
ขอบคุณครับ
เนาะ
เฮ้ยงวดนี้
ซุ่มใส่
ใช่ครับคุณ
ขาวๆอยู่ไว้
กนกกรครับ
คน
หลาย
ผมบล็อกไปแล้ว
เบิ่งหลายอ่ะ
ดูกันนะครับ
ครับ ไม่อยากจะไป อะไรกับ เขามาก
อะไรเขาด่าเราวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับวันนี้ ด่าเลยมือนี่
ด่าอาจารย์ได้เด้อ
ด่าเลย มือนี่บ่เถียง
อย่าไปด่าบรรพบุรุษเด้อบอกไว้ก่อน
ด่าเลยมือนี่
เสียง
เถียงบ่ได้เถียงบ่สู้ดอก มือนี่ยอมครับ มือนี่ยอมมือนี่ยอม
พวกมาดามพวกขัดลาบครับ
ล่าง50ใช่ไหมทุกคนพิมพ์มาให้หน่อย
คุณสุนันท์ว่าน่าเอาใหม่ครับ85จะออกลาวคืนนี้จ้าอาจารย์วสัน
อ๋อครับ
แม่นหยังนี่อันแม่นหลังออกนี่เศร้า
<laughs> บ่แม่นเด้อบ่ได้บอกว่าออก
แม่นหลังออกกรุณาไม่ต้องลงนะครับเห็นเนี่ยเปิดเฟซขึ้นเนี่ย
โอ้โชลือชาไหนเนาะโชลือชา
เห็นแม่นหลังออกเริ่มโชว์เลขกันแล้ว
ไม่เห็นหน้าตั้งนานแล้ว
นะครับแก้ไขโพสต์ ผมฝากแหละมิจฉาชีพนะครับและอาจารย์ท่านอื่นที่ขึ้นมาใหม่ ถ้าพี่อยากมาให้คนศรัทธาพี่พี่เลิกทำพฤติกรรมนี้ซะพฤติกรรมที่เลขไม่เข้าแล้วมาแก้เลข เลิกซะเนี่ยผมเปิดเฟซขึ้นเนี่ย ผมเห็นหมดเลยกรีดกัน จักเข่าว่าเข่า เลขจะคล้องให้มีจัง8สุดปุ่น ให้ยังหลายสุดแต่จักน้อยกับว่าเลขฝันอันนี้เลขฟัน อันนี้เลขลูกปิงปอง เพราะเลขตัวไหนออกก็ไม่กรีดเลิกถ้าจะให้ก็ชุดเดียว อย่าไปให้เยอะกับทูบก็พอ นะครับถ้าไม่เข้าก็อย่ามาแก้เลขเพราะผมมันดูได้นะว่าแก้ไขโพสต์น่ะ
ตามต่อจ้าสาธุครับขอบคุณครับ
เราเป็นคนเนี่ยอันนี้เราหลอกลวงประชาชนถ้าทำแบบนี้แคปหลักฐานไว้เลยทุกคนสามารถแจ้งตำรวจได้ยังเนี่ยเพราะนำเข้าข้อความเป็นเท็จได้เนี่ย เพราะเจ้าหลอกลวงประชาชนพร้อมยังสิย่าไปหาเหตุนะครับถ้าจะให้ก็ให้ด้วยใจ บ่ถือก็ว่าบ่ถือเหมือนงวดนี้ มันเข่านิดนึงตอนบ่ได้เงินบ่ต้องดีใจเพราะว่ามันบ่ถือเฮาถือว่าบ่ถือแล้วกัน
โพสต์ไว้3 วันที่แล้วมาแก้ไข <laughs> 1 ชั่วโมงที่ผ่านมา
นะครับ อย่างน้อยก็ อาจารย์ก็ให้ฟรีนั่นแหละทุกคนเอ้ย
<laughs>
จักสิสู่จังไหนล่ะ เมียกะด่าหมากะเฮาบ่เฒ่ากะจม มาเลยอ่ะพี่น้อง พร้อมแล้วเนาะ ไม่ได้ตายได้สำนักขอให้ได้ตายเบิดเลยแต่ว่า
เอาเตรียมสมุดปากกานะครับพี่น้องเตรียมสมุดปากกาไปต่อครับ
ไปต่อขอบคุณครับ 50ล่างเนาะโอเค
เตรียมสมุดปากกา
มันออก 811825อันนี้ได้เดี๋ยวนะคิดแป๊บหนึ่งขอเวลา10 นาทีกล้องนี้เบิ่งให้ไอ้ในเด้อไอ้มีไม่อยู่ดอก
เตรียมสมุดปากกาอาจารย์กำลังคำนวณอยู่ครับ
อันนี้เป็น0 อันนี้เป็น 1 โอเค
โอ้คนขึ้นมาอีกเยอะเลยนะเนี่ยมารอเลขอาจารย์นะ
อันนี้เป็น 3 อันนี้เป็น7คนขึ้นบ่ครับ
ครับ <laughs> ขึ้นจากเก่า
อันนี้เป็น 5 อันนี้เป็น
ลงและขึ้นใหม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว อ๋ออันนี้เป็น8ตอนนี้เลขมันมี013785เดี๋ยวผมต้องหาตัววิน013785โอเคยังไม่ตรงปั๊บเอาอีกก่อนอันนี้เป็น
1 3 8 5 โอ้ย
6 อันนี้เป็น9 9อันนี้เป็น7อันนี้เป็น3 3วงนี้โอ้ย1ไอ้1 1เด่นแล้วอันนี้เป็น0อันนี้เป็น3อันนี้เป็น0สูตรใดเนาะบาทนี่ก่อยอย่าว่าใส่สูตร10หรอวะบ่กล้าวะ
ตัวนี้เกิดผมมีก็ต้อง
แต่หนึ่งอ่ะเด่นอยู่แต่ว่าเลขบ่ค่อยซนเลยพี่น้องเฮ็ดยากยากได้งวดนี้
ตัวนี้
เล่นหมดบ่
ต้องดูใส่งวดก่อน
เอาเครื่องขึ้น
อ่ะแชร์นะครับแชร์นะครับเตรียมจดเลยอาจารย์ขอคิดแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งกดดันกันเด้อพี่น้องโอ้ย YouTube กับคนเมืองหลายเพจคนเมือง2,200คุณนะ อย่าเพิ่งกดดันเด้อแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะพลาดเพราะว่าเลขวิ่งเรากลับมาแล้วก็ถือว่าเรา
เออแม่นเต็ม
งวดนี้ก็ถือว่าเราดีกว่างวดก่อนนะ
เฮ็ดแล้วก็ลบถ่ายแล้วก็ลบตัว
ผมต้องกล้าพูดแบบลูกผู้ชายเลยว่างวดนี้ดีกว่างวดก่อนงวดก่อนไม่ใกล้แม้แต่นิดเดียวแต่งวดนี้แบบ
คลิปตั้งแต่ 10 งวดที่แล้วก็เก็บไว้เนาะจักสิ
ยังเข่าอยู่แต่ไม่ได้เงิน ผู้ งวดหน้า
อิหยัง
ขอให้มา เอาคู่หลัง ข่อยพาทีมงานสวดมนต์ให้3 มื้อ <laughs> คือสวดหน่อยเด้อบ่ได้เอาต้องเอาบนตลก ต้องเอาตลกยังละแต่งกระเทยกันเหมือนนี่ล่ะปูเอาเหมือนนี่เลย เอาเหมือนนี่เลยปู นี่เหมือนนี่เป็นกระเทยแห่ของเงาแล้วกันนี่ นี่เอาเหมือนนี่ละมันยังกี่ถึงเอาเหมือนเลยมือนี่บังคับเหมือนเลยอยู่นี่
เอาเลย
นี่คู่หลอดนี่
เออ
เรา
เลยหลอด
ครู
เป็นคู่ว่านี่เราสิเป็นกระเทยให้ในมือนี่นะเพื่อหนาปู
อันนี้ที่เป็นหัวหน้าก็เด้ย
หัวหน้ากระเทยนี่
ครูหลอดเป็นหัวหน้า
พี่โต้งคือกันขอบอกไปเลยเราเป็นเจ้าของร้านทองนี่
ว่าสิไปหาสุดได้บ่เนี่ย
เราก็สิเป็นกระเทยน้ำมานี่เอาเจ้าของร้านทองหน้ามนนี่เอา
หาสุดได้บ่เดียว กระเทยยักษ์อันนี้
ไปหาสุดได้บ่
เอาน้องกันเหมือนนี่แหละ
เอา
โอ้ยเจทักกะสิมีหมู่หลายแล้วบัดนี้
เจ๊ถ้ากันนี้มีเจ๊หลายเจ๊ได้บัดนี้
หนึ่ง ตัวแรกคือหนึ่ง
เอา
เอามาแล้ว
หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวให้ปล่อยวิ่งก่อน16
บ่เจออะไรครับ ขึ้นมาแล้ว
สิงหา 2568เป็นเพียงแนวทางนะครับน้องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับความชอบความเชื่อส่วนบุคคลบ่ได้ยืนยันว่ามันสิออก16
เดี๋ยว
สิงหา 2568 ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี1ซื้อหยังก็ได้ ขอให้มี1นะครับขอให้มี1เราต้องที่
ให้มีหนึ่งนะครับ
1
หนึ่ง
ยืนหนึ่ง มาที่นี่พี่น้องเพราะยืนคนเดียว สำหรับตัวเจาะขอเวลา ท่าน2 นาทีในการเจาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพลาดป้ายูทูบคนเมืองเหม็นมันเพจคนเมืองหลายก็งวดก่อน หนึ่งบ่ หนึ่งนี่มาแล้วผมเบิ่งสูตรก่อนงวดก่อนมันออกหยังงวดก่อนออกอะไรพิมพ์ให้หน่อยงวดก่อนออกอะไร ช่วยกันหน่อยมันจะได้ไวครับทุกคน
มันคือบ่ขึ้นมาบัดนี้
งวดก่อน
ใครอยู่เลิกงานแล้วล่ะ
<laughs> ไปนี่คือบ่ขึ้น
งวดก่อนออกหยังพี่น้อง
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้อาจารย์ก่อนพามีคนคอมเมนต์มา
อ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะ
ยังไม่มีใครเม้นต์มาเลยอาจารย์ <laughs>
ว่าแม่นมันบักบ่
งวดก่อนออกอะไร
งวดก่อนออกอะไรครับ รอเราได้ครับเดี๋ยวผมปล่อยต่อเลยใครรอฝั่งโค้งแต่ว่าฝั่งโค้งก็ เฮ้ยต้องจุดธูปตรงนี้มาจุดธูปถ่าเลย ขอเล่าบ้างดิตรงนี้แม่นเดี๋ยว ฝั่งโค้งเราเข้าแต่ที่ทูบตัวชุดใบน้ำเงินไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวเราดูพร้อมกันดูพร้อมกัน เนาะเราผมว่าเอาหวยไทยเราไปซื้อเลย8 8 7 8 9 8 5อะไรเราเนี่ย
เอา ไปกดอิหยังมันรูปหายแต่ว่ามันยังอยู่เลยมันยังถ่ายเขาอยู่
ผมว่า 3 2 4 32426โอเคเลขงวดก่อนหรอก32426เห็นบ่ได้7นี่ได้8อันนี้ได้5อันนี้ได้6เอ้ยสูตรนี้เลือกถือเว้ยอันนี้ได้8โอ้งวดก่อนงามกว่าอันนี้ได้9ตัวนี้มา เฮ้ยบ่แม่นตัวนี้มา ตัวนี้มาแล้วก็ตัวนี้ผมเลือกถือ แค่บ่มี2ในสูตรเดี๋ยวไปม่วงอีกก่อน เดี๋ยวอันนี้จุดลาวนะครับเดี๋ยวจุดลาวนะจุดฝั่งโค้งนะจุดให้ดูเฉยๆไม่สนับสนุนให้เล่นนะครับ
มีธูป
นะมะสวีมาดิ
มีธูปฝั่งโขงด้วยนะครับ
เอา อันนี้จุดฝั่งโค้งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้แอดมินไปจุด พุทธังถูกหวยธรรมังถูกหวยสังฆังถูกหวยพุทธังร่ำรวยธรรมังร่ำรวยสังฆังร่ำรวยพุทธังเศรษฐีธัมมังเศรษฐี
ธูป ฝั่งโขงนะครับ
นะมะสวีมาจิ อ่ะจุดลาวเลยครับรอแป๊บหนึ่งเด้อทูบนี่ให้เลยเด้อ
ข้ามโขง ธูปข้ามโขง
ฟังโค้งวันที่10วันที่1สิงหาเอาถ้าแป๊บหนึ่งพี่น้องจุดก่อนนะครับอาจารย์ยังไม่ให้เลยค่ะมันขั้นในจุดเนาะ
ธูปฝั่งโขงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ
ให้ยังไว้เดี๋ยวพี่น้องขั้นในจุดอยู่
จุดธูปก่อนนะครับจุดเลขธูปฝั่งโขงก่อน เดี๋ยวค่อยดูนะครับเลือกเรียบร้อยแล้ว
มันออก 3 2 4 2 6 โอเคผมเห็นแล้วโอ้ย แปลว่าเดี๋ยวเบิ่งสูตรแป๊บนึงอันนี้5อันนี้6อันนี้9อันนี้5อันนี้7ตัวนี้มา อันนี้7อันนี้9อันนี้6 9บ่ยอมมานี่5ตัวนี้มา นี่6โอเค โอเคแล้วก็ตรงที่มามีตัวนี้ กับตัวนี้135บ่ เลขงวดนี้คือบ่งามเนาะ เลขคือบ่งามพี่น้องเอ้ย
ว่ามันจังถือครับ
เลขงวดนี้ไม่สวยเลยอ่ะ1อยู่ เลขงวดนี้ไม่สวยนะทุกคน ทำใจยากนิดนึงมันบ่งามแม่เลขงวดนี้
เลขไม่งาม
เลขบ่งามเลยพี่น้องงวดนี้
ไม่เหมือน นางสาวไทยเนาะ
งวดนี้ไม่สวยเลยครับ นี่5 5นี่มานี่มานี่ไม่มา ตรงนี้ไม่มาตรงนี้มา
ไปแล้ว
ก็ นี่5มา5มา ตรงนี้ไม่มาตรงนี้มาตรงนี้มา อ่ะ บ่สวยก็เอาโลดฮะมันถือเป็น1ต้องวิ่นตามสูตรบอกว่าคันวิ่นตามสูตรก็ต้อง10ก่อน10 13 30 15 130 135 โอ
เตรียมสมุดปากกานะครับงวดวันที่16
เค
เตรียมนะครับ
เลขไม่สวย
เตรียมจดนะครับ
สิงหาคม
ออกยากพร้อมโอ้ย
เตรียมจดนะครับ วันที่ 16 สิงหาคม
คิดยากอยู่เด้งวันนี้
2568 ครับ
เอาบ่เป็นหยัง
อาจารย์นอตตี้
เตรียมจด
บ่สวยเก่ารถเนาะพี่น้อง
ปล่อยหนึ่งแล้วนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง
ไม่สวยก็หล่อครับไม่เป็นไร
อ่ะพร้อมกินน้ำคำหนึ่งพร้อมเลยแจกแล้ว บ่ถึงเลยบ่ลอตเตอรี่
เจอบ่เ
บอยเพื่อนตวนแล้ว
โอ้ย
ดวงกำลังมาล่ะ
รอก่อนเด้อบัดนี้
ลงมา
โอ้ยขอรอก่อนพี่น้อง เอาหอยปิดเนี่ย
ตัดจ้อย
ตัดบ่
ตัดเลย
ตัดก็อัดไหมโอเคท่านได้บอกพอดีพร้อมดูกันทั่วประเทศ
เอาพอดีละ
พร้อมครับพร้อม
อุ้ย3กระเด็นอยู่3กระเด็นอยู่0กระเด็นอยู่6กับ7บ่ได้เอาเข้ามา7นี่ถือว่าลงโอเค พร้อมเนาะ
พร้อมครับ
พร้อม อ่ะพร้อมนะพร้อมพิมพ์พร้อมมา
พร้อม
16 สิงหา 2568 ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีหนึ่ง
หนึ่ง
ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีหนึ่ง มีหนึ่งอย่างแน่10
10โอ้โห
13
13
30แล้วก็
30
15ฟังอีกครั้ง
15
16 สิงหา 2568 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง 10 13
10 13
30แล้วก็15 10 13 30แล้วก็15ซื้อยังก็ได้ขอให้มีหนึ่งสามตัวสามที่นั่ง130
30 1 130โอ้
135
135
เม็ดเดียวตัวเดียวคือ1001
อืม
หล่อ
เม็ดเดียวคือ1001อ่ะ
เลขหล่อ
มี10 13 30แล้วก็15มีอยู่4คู่3ตัว130กับ135ชอบที่สุดเนาะเม็ดเดียวคือ10ใช่ไหม ถามว่าตัวไหนเด่นๆเนาะเด่นๆในนี้เลย เด่นๆคือตัวนี้มากมากเลยนะไอ้135เด่น
135
135เด่นเพราะงวดก่อนสูตรนี้เข้าหมดเลย135เด่น นะ มันจะมี10 13 30แล้วก็15 3ตัวกับ130 135ก็ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี1นะครับชอบไปที่1อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลอาจารย์ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะออกนะครับเป็นเพียงความชอบส่วนตัวอาจารย์เท่านั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่แมนว่า ไปทุ่มซื้อนะครับใครศรัทธาก็ พิจารณาเอาเองนะครับวันนี้ อาจารย์ต้องให้ทุกคนพิจารณาว่าอาจารย์ดีไม่ดีสมควรที่จะดูต่อไหมถ้าไม่สมควรดูต่อก็กดบล็อกไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าอย่างน้อยอาจารย์ก็ยังให้เข้าวิ่ง8 8 5มันก็ยังมาแต่ว่ามันแค่ไปอยู่คู่หน้าก็พิจารณาเอางวดนี้ดีกว่างวดก่อน งวดก่อนนี่ไม่ใกล้เลยงวดก่อนจักอยู่ไซเขาป้าเขาดงต้องงวดนี้นะ มาทั้ง8ทั้ง5อยู่ก็ถือว่าเข้าประสบความสำเร็จอยู่พี่น้องนะครับ โอเคทันแล้วนะมิจฉาชีพมาเต็มเลยนี่ อย่าไปกดเข้ากลุ่มอะไรมันนะเนี่ยนะครับมิจฉาชีพนะ เลขแบบนี้แหละอาจารย์จะไม่ค่อยอั้นเนาะเลขนี้
บนเขาไปหลายกลุ่ม
ไม่สวยแต่ว่าไม่น่าจะอั้นแล้ว เนาะบ่น่าสิอั้นงวดนี้งวดก่อนซื้อยากยากยังบ่ถืออีกอยู่ งวด มันกะ
มันสวย
15กับ30นี่กะกับ13 10นี่ มันก็บ่ถือว่างามครับแต่ว่าก็คิดว่าขันมากกับมาในทีคู่นี่ล่ะมันติดหนึ่งนกข่อยเป็นหยัง
ห้า
ทีนี้เดี๋ยวเราจุดแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปมาเนอะ จุดอยู่พี่น้องอะเอาฟังโค้งเนาะเอาฟังโค้งจักหน่อย ฟังโค้งฟังโค้ง